อ้าววันนี้โมตาดก็มารีวิวนะอยู่ใกล้ๆเราที่อำเภอกุดจับของเราเองนะครับที่ตั้งเราจะอยู่ที่บ้านโนนชัยพรอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี อ่าเริ่มต้นในร้านนี้เลยเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่คันละ สองหมื่นเก้าพัน นะ แต่ตัวนี้ไม่น่าจะใช่นะครับแต่ราคาไม่ถึงแสนนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ โตโยต้าไดน่า ดูโครงสร้างเขาก่อน อันนี้ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับด้านข้างฝั่งนี้เลยดูดิ โอ้ ใครหารถบรรทุกเตรียมพร้อมที่จะบรรทุกอ้อยนะครับ เตรียมพร้อมที่จะบรรทุกอ้อย ครับซี นะครับมาต่อรองหน้างานกันได้นะ กระบะใช้ได้อยู่ฝาท้าย พื้นไม้นะครับ สวยงาม ใครหาราคาไม่ถึงแสน ราคาถูกๆนะ ท่อดูสวย นะยางก็จะประมาณนี้นะครับยาง ฝาท้ายฝั่งด้านนี้นะ คือ คัสซีก็รอๆกันอยู่ ถังน้ำมันมีบี้บ้างแต่ไม่รั่วนะครับ นะ ใช้งาน ยางหน้า พวงมาลัย รูปทรงเครื่องจะประมาณนี้นะครับ อืม เอกสารภาษีเป็นยังไงราคาเท่าไหร่รอชมกันโตโยต้าไดนาโตโยต้าไดนา เดี๋ยว สวยงามสวยงาม หลังคาเป็นยังไงดูดิ อืม เปิดประตูฝั่งนี้ลองดูนะครับ ภาพเครื่อง เอา โดยรวมนะครับ โตโยต้าโตโยต้า จะถามราคาเพิ่นอยู่ไหนเนาะราคา เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ราคาไม่ถึงแสน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้หน้านี้เท่าไหร่นะครับ
อ่าไดน่าแปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าพัน ราคาเปิดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ
ราคาต่อรองได้เลย
ต่อรองได้นะต่อรองได้มาต่อรองหน้างานกันเลยมีเท่าไหร่มาคุยกัน แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ราคาเปิดโตโยต้าไดน่า อ่าโอเคสวยๆหล่อๆ เอาไปดู รถ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้า นี่จะเป็นโตโยต้าโตโยต้า โคโรนานะครับโตโยต้าโคโรนา
สามห่วง
ตัวนี้ตัวสามห่วง โตโยต้า หนึ่งจุดหก
ไม่มียุบ
ตัวนี้หัวฉีดนะครับเจ๊
หัวฉีดค่ะ
โอ้ เกียร์ออโต้นะครับสวยงาม แค่สองหมื่นเก้า
หัวฉีด
ระบบไฟฟ้าพวงมาลัย power แอร์เย็นไหมครับเนี่ย
อ่าแอร์ไม่เย็น
แอร์ต้องไปทำอีกแล้ว แอร์ไม่เย็น
ค่ะแอร์ต้องทำ
แอร์ต้องไปทำเพิ่มนะครับราคานี้ สภาพโดยรวมสีก็นะครับประมาณประมาณนี้เลยเดิมๆบางๆมีลอกตามอายุการใช้งาน
ตีอ่านได้เลยไม่ยุบ้
นะ โอ
ไม่ยุบ ไม่
สวยๆสวยๆ ฝั่งด้านคนขับ พวงมาลัย อืม นิ่มๆนิ่มๆ แล้วเปิดดูห้องเครื่องให้ดูสองหมื่นเก้านะครับ
สองหมื่นเก้าราคาต่อรองมาได้เลย
สองหมื่นเก้า ต่อรองได้อีกโอ้โห
จัดไป
เดี๋ยว เราดูห้องเครื่องให้ดูดิ ขออนุญาตไม่สตาร์ทจะได้คลิปดูคลิปกันสั้นๆนะ แต่ว่าเครื่องมาดูหน้าไงเปิดยังไงไหม ทึดทึด สไลด์ซ้ายขวา เดี๋ยวนะ มันเล็กเกินอะ มือใหญ่นั่นนะมุมอยู่มุมนี้นะ
อ่ะ นี่
จืดนี่ไง
หัวฉีดแบตเตอรี่ลูกใหม่
โอ้แบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วย ขี่กลับบ้านได้เลยนะครับ
กลับบ้านได้เลย
ขี่กลับบ้านได้เลย เนี่ยเครื่องนี้ทนอยู่ประหยัดน้ำมันด้วย สภาพนี้สองหมื่นเก้า เอาภาษีเต็มป่ะครับเนี่ย
ภาษีค่ะสองปีต่อ
หรือขาด ขาดสองปียังต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่
ต่อได้ต่อได้ ขาดสองปีนะครับ สภาพยางเราก็ใช้ได้อยู่ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีก สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า เอาปิดปิดให้ผมหน่อยครับ ปิดให้ผมหน่อยตืด สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้า เอาดูโฉมด้านหน้าความรอ ไม่โดนแดดไม่โดนฝน มา ดูเบอร์โทรท้ายคลิปเลยนะครับ หามาดูใหม่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นนิสสัน
นิสสันเซลฟี่
เซลฟี่นิสสันปี
สอง
สองพันสิบสอง ตัวท็อปด้วยนะครับ
แสนเจ็ด
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยถ้าดูหล่อขึ้นมาเท่ขึ้นมาหน่อย ก็จะประมาณนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท โอเค หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สองหมื่นเก้า อ่าสไตล์ครอบครัวขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะเป็น Toyota Fortuner ปีไหนครับ
ปี สองพั สิบสองเกียร์ธรรมดา
ตัวปีสองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดา
สิบใช่ค่ะใช่
โอเค
อ๋อปีสองพันสิบสาม
ปี สองพันสิบสาม อืมสองจุดห้า
เครื่องสองจุดห้า
นะครับ สองจุดห้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เปิดไว้
สามเปิดอ่ะเปิดไว้สามสิบเก้า
สามสิบเก้า นะครับ สามแสนเก้า ราคาเปิดไว้ต่อรองได้นะครับต่อรองได้
ต่อรองได้ทุกคันค่ะ
มาลองได้เลย อ้าว ความสวยความหล่อ มาดูรถกระบะ Isuzu D-Max เอส แอล เอ็กซ์ ตัวท็อป
ตัว
ท็อปไหม
ตัวนี้เป็นตัวเอส
เนาะ
เอ็กซ์ ค่ะปีศูนย์สี่เครื่องไดเรกตัวสุดท้าย
เอสแอลเอ็กซ์ โอ้ตัวสุดท้ายเครื่องไดเรก
ไม่สองแสนโลสภาพสวย
ไม่สองแสนกิโล อืม
ภายในสะอาดมาก แอร์เย็น
แอร์เย็น อืม
เปิดราคาเบาๆแสนสาม
ราคาอยู่ที่แสนสามนะครับ อืม สวยๆ สีสวยๆ ล้อแม็กงามๆแสนสามสีพวกอะไรเนี่ย
สนงสนิมไม่มีค่ะแม็ก
ไม่ต้องห่วง
แม็กไรเดอร์
เก็บงานให้เรียบร้อย แม็กไรเดอร์ สวยนะ แสนสาม แสนสาม โอ้ รออยู่ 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 ปึ๊บ โอ้ เก็บงานให้สวยแล้วนะครับ สวยงาม สวยงาม
เดี๋ยวเอากระบะนี้ให้
อืม
จำไว้ตรงไหนไปทางสวยเก็บ
อืม สนิมไม่มีเลยนะครับ สนิมเราไม่มีเลย สวยงาม สวยงาม
ไม่สองแสนกับเก้าร้อยโลื
อ ม สองแสนกับเก้าร้อยโลไม่
ค่ะรถจอด
รถจอดไม่ค่อยได้ใช้งาน โอ้ ก่อนที่จะเป็นคอมมอนเร็วใช่ไหมครับ
ค่ะตัว
เป็นปั๊มสายอยู่ใช่ไหม
ใช้มันเป็นของ
โอ้ ตัวนี้แหละตัวทนไม่มีปัญหาจุกจิก ใช้ได้ อ่า มาดูตัวอีกคันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ปีศูนย์ห้า
ปี
common rail ค่ะ
ศูนย์ห้า คอมมอนเร็ว ตัวนี้มาเป็นคอมมอนเร็วแล้วนะครับ
เป็น common rail แล้ว
อืม
ราคาแสนสอง
ราคาแสนสอง
ตามสภาพ
ราคาแสนสองตามสภาพเลยนะครับ
ค่ะภาษีเต็มถูกต้อง
ภาษีเต็ม
แอร์เย็น
แอร์เย็นนะครับ นะสภาพสีจะไม่สวยเท่ากับคันที่แล้วนะ มีรอยแตกผุปะบ้าง ตามสภาพ ท้ายมีรอยบุ๋มนิดนึงอ่าถอยอาจจะชนรั้วชนอะไรมา อ่าใครหารถราคาแสนต้นๆนะครับ พร้อมใช้งาน เช็คเรียบร้อย ต่อรองหน้างานได้นะครับ ใครจะจบที่ราคาที่เท่าไหร่ ตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท หนึ่งแสนสองหมื่นบาท โอเค สวยงาม สวยงาม จะมาเรื่อยๆนะครับ ร้านเรากำลังนำรถลำเลียงเข้ามา เดี๋ยวรอประมาณ
หนู
ปลายเดือนตุลา
รออยู่
อ่า ปลายเดือนตุลา เดี๋ยวให้ลำตัวนี้ออกขยายพื้นที่ก่อน พื้นที่ยังไม่พร้อมนะครับ ข้างหลังก็กำลังปรับปรุงกันอยู่ โอเค
ระหว่างนี้ร เราก็รับซื้อนะ
อืม ใครมีรถเก่ารถจอด รถเก่ารถจอดที่จะขายนะครับ
จอ
อ่าสนใจยังไงก็
พร้อมแล้ว
เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หก ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ ร้านของเรานี้จะอยู่ที่ร้าน บ้านโนนชัยพรอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี อ่าได้ผ่านมาก็รีวิวให้ เอฟ ซี เราได้ชมกัน อ่าใครหารถราคาต่ำราคากลางราคาพอไปได้นะครับรถมือสองนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวรถหกล้อรถบรรทุกนะครับ
รถค้างค่างวดผ่อนไม่ไหวเราก็รับซื้อนะคะ
อ่า อ่า ค้างค่างวดที่รถ
รถค้างค่างวดรถติดติดตามจะยึดอยู่แล้วรถผ่อนไม่ไหวเราก็รับซื้อ
อ่า รถผ่อนไม่ไหว
ค่ะมาเข้าเข้ามาคุยกันค่ะ
ไปไม่ได้ เข้ามาคุยกันได้นะครับ
รับซื้อพร้อมปิดบัญชี
รับซื้อ ปิดบัญชีให้เลย
มีถ้ามีเงินเหลือก็ขายขายบัญชี
อ่า ถ้ามีเงินเหลือก็ได้เงิน
ใช่
คืนให้ด้วย
ค่ะ
ค่าดาวพวกอะไรมา โอเคนะ อ้าวเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หก ติดต่อแอดมินได้เลยโอเคขอบคุณที่รับชมติดตามครับ ขอบคุณครับ